ตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าทางเข้าร้านโกดังหมูกระทะซีฟู้ดที่มหาชัยนะคะ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนกันนะคะ อันนี้มีแบบซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ ทุเรียนวันนี้นะคะ เห็นพี่เขาบอกมันจะมีสุกๆเยอะ นี่นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ถุงมือก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาจิ้มด้วยนิ้วมือไม่ได้นะ
เราไม่รู้อันไหนมันขมอะนะ
อันนี้น่าจะนิ่มนะแม่
เหรอ
นิ่มแบบออกเละนะ
เอาไหม บัวเอาไหม บัวเอาปะ ไม่กลัว
โอ้ ภูขนาดนี้เลยนะทุกคนใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูดิ ถ้าเทียบกับหน้านี่คือภูใหญ่มากเลยนะ โอ้ ลูกเขาใหญ่มากนะสำหรับที่โกดังมหาชัยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าข้างในมันเนื้อเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะทุกคนโอ้ ดูดิเม็ดสีน้ำตาลน่ะแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเม็ดเล็กด้วยนะร่อนออกมา นี่ โอ้ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ให้ดูเนื้อ เนี่ยเนื้อเยอะมาก สำหรับคนที่ชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มในนะทุกคนนี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีแบบนิ่มๆซึ่งวันนี้ที่โบมาเขาบอกว่าเป็นวันที่ทุเรียนอ่ะสุกเยอะมากๆหลายเข่งต้องคอยทยอยไปดูนะแล้วก็หยิบมากิน นี่อย่างอันนี้จะเป็นแบบนิ่มหน่อยก็ ส่วนใหญ่นิ่มๆจะเป็นตัวเล็กๆหน่อย แบบนี้มันก็หวานฉ่ำมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ชอบแบบนี้เลยอ่ะ กินต่อไม่รอนะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ร้านโกดังมหาชัยซีฟู้ดหมูกระทะนะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนเอกชัยนะคะทุกคน วันนี้นะคะที่โบมากินนะคะ เพราะว่าเขามีบุฟเฟ่ทุเรียนอ่ะ คือจะบอกว่าเดิมทีเนี่ยก็ถ้ามากินบุฟเฟ่หมูกระทะที่ร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หัวละ 329 บาทนะคะ ถ้าอยากกินทุเรียนนะคะ ก็แค่เพิ่มเข้าไปอีกประมาณ100กว่าบาทนะคะ ก็เป็นหัวละ 499 บาทนะคะ ก็จะได้กินทั้งบุฟเฟ่หมูกระทะซีฟู้ดนะคะ รวมไปถึงทุเรียนด้วยค่ะทุกคน แล้วเวลาเรามานั่งทานนะคะ เขาก็จะมีเตา ให้เรานะคะ1เตานะคะ เป็นเตาหมูกระทะ แต่ถ้าเราอยากจะกินซีฟู้ดด้วยนะคะ หมายถึงปิ้งปิ้งย่างๆอะไรเงี้ย ก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 99 บาทสำหรับเตา ปิ้งย่างค่ะ เดี๋ยวขอเสริมอีกนี้นะคะ ทุกคนก็เวลามาทานบุฟเฟ่ที่ร้านนี้นะคะ ถ้าเราทานไม่หมดนะคะ ถ้าเป็นพวกอาหารทะเลซีฟู้ดหรือพวกหมูกระทะนี่นะคะ เขาก็จะปรับเรานะคะที่ขีดละ 100 บาท แต่ถ้าเป็นทุเรียนนะคะ ก็จะปรับเรานะคะที่ขีดละ 200 บาทนะทุกคน ดังนั้นนะคะ ทานกันให้หมดนะคะ แล้วก็หยิบมาแต่พอดีพอดีนะคะ ทุกคนอย่าหยิบมาเกินนะคะ เดี๋ยวทานไม่หมดแล้วจะโดนปรับเอานะคะรับประทานอาหารกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศในร้านให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ทุเรียนด้วยทุกคนตื่นเต้นอยากจะกินแล้วเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศภายในโกดังมหาชัยซีฟู้ดนะคะ ทุกคนก็กว้างใหญ่มากๆเลยนะจากด้านในอ่ะแต่เรานั่งกันโซนด้านนอกเนี่ยมันกว้างมากๆเลยนะ มีเข้าไปถึงด้านในนู่นน่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่นั่งกินนะคะของ ที่ร้านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำจิ้ม มีพริกแล้วก็มีมะนาว ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องหมูกระทะนะทุกคนก็มีเนื้อหมักงา หมูหมักงาสามชั้นชาบู สามชั้นชาบู แล้วก็มีมันแข็งไก่หมักตับ ปลานิลแล่นะแล้วก็มี แมงกะพรุนสบายงาง <laughs> สบายนาง เต้าหู้ปลาด้วยแล้วก็มีปูอัดเอ้ยอันนี้มันซุนเส้นนะไม่ใช่ปูอัด <laughs> โบโลน่าพริกนะคะเบคอนแล้วก็ปลาหมึก พูดถึงเครื่องเขาก็แน่นดีนะเนี่ย ตรงนี้เป็นพวกผักนะมีผักบุ้ง ผักกาด เห็ดไม่ใช่หอยเห็ด <laughs> มีกะหล่ำ พวกเครื่องผักทั้งหลายนะแล้วมีผักสลัดด้วย ตรงนี้นะคะเป็นของขบเคี้ยวกินเล่นก็มีพวกหอยจ๊อบปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วอันนี้อะไรไม่รู้ลูกชิ้นหอยจ๊อบไม่ใช่ เป็นฟราย อันนี้อะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกเลยแต่เนี้ยไส้กรอก แล้วก็มีนักเก็ตด้วยนะ อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมข้าวผัด ปูจ๋า อันนี้น่าจะเป็นปูดองแล้วก็ ขนมจีบ อันนี้เป็น ปลาหมึก ย่าง แล้วก็กุ้งดองน้ำปลาซีอิ๊วเอ้ยอันนี้เป็นกุ้งซีอิ๊ว อันนี้ก็กั้งดองซีอิ๊ว เพราะว่ามีอาหารญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่ค่อยเหลือแล้วว่าทุกคนแต่เดี๋ยวเขาคงจะมาเติม อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นสั่งพี่เขาได้นะคะ มีพิซซ่า โอ้สเต๊ะเป็ดย่าง อันนี้เป็นบะหมี่นะทุกคนสั่งบะหมี่แล้วก็คือเอาไปใส่กับเป็ดย่างอย่างนี้นะแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย ถัดมานะคะเป็นส้มตำสามารถตำเองได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองตำส้มตำดูดีกว่า อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นพวกกลุ่มผลไม้ดองนะมีน้ำปลาหวาน มะม่วงสับปะรดส้ม อันนี้เป็นแคนตาลูป มีมะขามดองด้วยนะแตงโม ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนขนมหวานนะเนี่ยมีช็อกบอลด้วยอ่ะน่ากินมาก แล้วก็มีเอแคร์เค้กเป็นแบบคัพเค้กนะทุกคน น่ากินมาก อุ๊ยข้าวเหนียวทุเรียน อันนี้เป็นกลุ่มขนมไทยมีหลายอย่างมาก อันนี้เป็นเหมือนกลุ่มน้ำแข็งใสนะ โอ้มีลอดช่องด้วย ฟักทอง แตงไทยทุกคน หากินยาก <laughs> ผลไม้นะก็มีเงาะมีมังคุด ตรงนี้นะคะก็จะมีโซนซีฟู้ดนะอันนี้จะเป็น หอยเม่น อันนี้หอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นหอยแครง ส่วนใหญ่ก็เอาไปปิ้งกันนะเนาะแล้วก็นี่หอย อันนี้น่าจะเป็นปูที่ถูกน็อกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ปูมา แล้วก็กุ้ง ตรงนี้นะคะก็เป็นกฎกติกามารยาทของทางร้านนะคะก็คือกรณีทานไม่หมดนะคะเนื้อหมูไก่นะคะปรับขีดละ50 บาทอาหารทะเลนะคะขีดละ100น้ำจิ้มนะคะถ้วยละ50 บาท อย่างนี้เราต้องตักกินแต่พอเพียงนะคะทุกคน โอ้อันนี้ถ้าเอาไปปิ้งนะทุกคนมันมีเนยอยู่ด้านในอ่ะแล้วมีปลาอันนี้เป็นหอย โอ้โหมีหลายอย่างมาก ร้านลานอลังการ อันนี้เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อันนี้หอยสังนะทุกคนเอาไปปิ้งได้ <laughs> นี่บาร์บีคิว อันนี้ปลาหมึกอะไรอะคะ ปลาหมึก อ๋อ ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่อันนี้ เป็นปลาหมึก ที่ปิ้งกันไม่รู้ชื่อ แต่อันนี้เป็นปลาหมึกที่ใส่เย็นตาโฟอันนี้รู้ <laughs> เขาเอากุ้งมาเติมแล้วทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรม หอยนางรมก็คือเราต้องหยิบแล้วเอาไปแกะเองนะเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราแกะด้วย นี่เป็นเครื่องหอยนางรมนะคะ มีหอมเจียว พริกเผาผัก เนี่ยก็มี ชุดให้เราแกะเองตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนบ่อตก บ่อกุ้งที่ยังเป็นกุ้งสดๆสำหรับคนที่ต้องการกินสดๆนะ แต่เราคงไม่เอาอ่ะสงสารอ่ะ แต่มันสดมากเลยเพราะว่าเขาหยิบจากตรงนี้แล้วเอาไปปิ้งเลยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ ก็มีองุ่น น้ำองุ่นนะคะ น้ำผึ้งชามะนาว น้ำแข็งนี่เขาให้เราฟรีเลยนะ แล้วก็ยังมีน้ำส้มน้ำลิ้นจี่แล้วก็น้ำพันด้วยค่ะทุกคน มีน้ำส้มลิ้นจี่และน้ำพันนะคะ เตานะคะก็ จริงๆแล้วเราสั่งหมูกระทะนะคะ ก็ได้มา1เตา แต่ว่าถ้า เราจะทานซีฟู้ดด้วยเราต้องเพิ่มอีก1เตาในราคา 99 บาทนะคะ ทุกคนก็คือเตาปิ้งย่างอันนี้ และนี่ก็คือเป็นทุเรียนที่เราหยิบมานะ ตึงตึง ตึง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  เดี๋ยวเราจะปิ้งมันไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้จะเป็นเตาหมูกระทะนะ แล้วก็อีกเตาหนึ่งก็จะเป็นเตาปิ้งย่าง ปิ้งย่างทะเล อันนี้จะเป็นหอยเชลล์หอยเชลล์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาเหมือนใส่เครื่องมาบนหอยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวาง ส่วนอันนี้จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคน ตึงตึง ว้าว เตาเขาแรงมากอ่ะ คือแบบแป๊บเดียวก็สุกแล้วอะเนี่ย ลงปุ๊บสุกปุ๊บกินได้เลย เวอร์ละ ไป ปิ้งให้หมด สำหรับซีฟู้ดนะคะ ก็ หยิบได้ไม่อั้นเลยนะ แค่กินกุ้งเผาก็คุ้มมากๆแล้วเนี่ย ส่วนนี้ก็คือเป็นเชฟของเรานะคะ <laughs> แม่หางกุ้งตัวนั้นไหมแล้วแม่ตัวกลาง <laughs> ว้าว ไฟลุก
ไฟลุกโอ้ไฟลุกไฟลุก
ปลาหมึกแล้วก็หอย อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นทะเล เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะทุกคนแล้วอันนี้จะเป็นซีฟู้ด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 นะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะทุกคน กุ้งเต็มชามเลยอ่ะ และอันนี้เป็นส้มตำ อันนี้น่าจะเป็นปูจ๋า ปูจ๋าปู ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับร้านโกดังมหาชัยซีฟู้ดนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีขายเป็น อาหารทะเลนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ เป็น บุฟเฟ่ต์ทุเรียนด้วยนะคะ ในช่วงเทศกาลทุเรียนแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบทานของหวานเป็นทุเรียนนะคะ ก็แนะนำร้านโกดังซีฟู้ดมหาชัยเลยนะคะ จะบอกว่าที่นั่งเขาเยอะมากๆเลย แล้วก็ที่จอดรถก็กว้างขวางเนาะ ที่นี่นะคะ อาหารทะเลจะบอกว่ามันทั้งสดใหม่มากๆเลย แล้วก็เยอะอลังการเนาะส่วนส้มตำนี่ให้ตำกินกันเองเลย ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ แล้วก็ ร้านลานตาส่วนทุเรียนนะคะเขาก็จะมีบอกทางเพจทุกวันนะ ว่าวันนี้ทุเรียนลงเยอะน้อยแค่ไหน แล้วก็ สุกไม่สุกยังไงเขาก็จะมีบอกทางหน้าเพจเดี๋ยวจะมี ลิงก์เพจของทางร้านแปะไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของ Bowbowstory ด้วยนะคะอย่าลืมอีกข้อหนึ่งนะคะ ทานให้หมดนะคะ ทุกคนหยิบมาแล้วเพราะว่า เขาปรับนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนขีดละตั้ง200 บาทนะทุกคนอย่าทำเป็นเล่นไป <laughs> ถ้าเป็นพวกซีฟู้ดก็ขีดละ100 บาท ถ้าหมูกระทะก็ขีดละ50 บาท โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวจะมาลองตำส้มตำ ว่าแต่มันตำยังไงอะ รู้ละอันดับแรกนะทุกคนใส่ อันนี้ก่อน อันนี้เป็น มะละกอ แล้วอะไรต่ออะกระเทียม ถั่วลิสงเล็กน้อย ไม่รู้เขามีอะไรเราก็จะใส่หมดเลยนะ อันนี้ผงชูรส แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าใส่ลงไปนิดหน่อย วิเค็มไหมอ่ะ <laughs> แล้วก็มี น้ำตาลปี๊บ จะกินได้ไหมอ่ะทำไม่เป็นอ่ะน้ำปลาหน่อยนึงนะ เราไม่กินเผ็ด เอาลืมครก นี่ เฮ้ยจริงๆเขาต้องใส่มะละกอทีหลังหรือเปล่าอ่ะ <laughs> โอ้ยสนุกมากเลยอ่ะจริงๆมันต้องใส่มะละกอทีหลังนะ เป็นไงท่าได้ป่ะ โหย มาสั่งกันเข้ามาเลยค่ะ เอาต่อแถวหน่อยต่อแถวหน่อย ไม่ต้องรีบได้ทุกคน <laughs> กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พอแล้วดีกว่าแล้วก็ยังไงต่อใส่จานเนาะ อ๋อเราต้องใส่มะเขือเทศลืมถั่วฝักยาว อุ้ยเกือบโดนนิ้วอ่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านส้มตำเนพิชานะ ไอ้ร้านส้มตำโบโบสตอรี่ นี่มาดูนี่มาดูในโค้กนี่ นี่เป็นไงอ่ะ น่ากินแค่ไหนดูโอ้โห ฝีมือ ฝีมือมากๆเนี่ยเชฟโบโบสตอรี่ทุกคน